ครับมาดูการล้างรถเกี่ยวกันต่อเลยครับนี่ ของทีมงานไทยบ้านครับ นี่ โอ้ เงาแวบเลยครับนี่ หลังจากที่เกี่ยวเสร็จ เมื่อคืนครับนี่ เสร็จสิ้นภารกิจ ตอนเมื่อคืนครับของเจ้าไทยเจริญการช่างครับ ตอนเช้าก็ล้างเก็บเลยครับนี่ ล้างเสร็จก็จะไปอัดฟางต่อครับนี่ นี่ครับไม่ได้ยุบได้ย่อนเลยครับไอเฮียนี่ อาจารย์ตุ๊กพญานาคซิ่งยังไม่มาเลยครับนี่ วันนี้ ลงทุนล้างรถคนเดียวรอก่อนครับสงสัยไปอัดฟางหรือเปล่าครับ โอ้ นี่ครับ ชมบรรยากาศล้างรถเกี่ยวครับนี่ นี่คูโบต้าสูบน้ำมาล้างโอ้ ประหยัดน้ำประหยัดน้ำ คันไหนไม่สะอาดคันนี้สะอาดคันเดียวครับ เสร็จสิ้นภารกิจปีหกสามแล้ว เราจะล้างเก็บเข้าอูแล้วครับ โอ้เบรก ใส่เบรกวะ เบรกพรุ่งเวีย โอ้ตัวขนมมันออกมานอ จะตุกตัวไหนจะตุก
เออต้องก็จะโม
ถ้าถ้าจะอัดจะเมืองบัตร
เออคือมันจะโม
เนี่ยตัวนี้จะล้างช่วงล่างนะครับนี่ไบแท็ก โรลเลอร์ สป็อกเก็ตล้อนำนะครับเนี่ย ฉีดล้างช่วงล่างครับ ฉีดเสร็จก็จะขับเข้าอูเลยครับ เสร็จสิ้นฤดูกาลแห่งปีหกสามนะครับ bye bye ปีหกสาม แต่ก็อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วครับเนี่ย คันนี้ปีนี้ก็ไม่ค่อยเสียครับคันนี้ เกี่ยวเจ้าของเอง ก็เป็นร้อยไร่เลยครับ เกี่ยวหน้าข้างๆก็เอาค่าน้ำมันพอ เมื่อกี้ก็เนี่ยครับคันที่ โซ่ขาดครับเมื่อ สามสี่วันที่แล้วครับคันนี้นะครับ ซ่อมกลางดึกเลยครับถ้ากลางดึกเราก็ซ่อมกลางดึกครับ ทีมงานสายลุย ไม่คุยนาน นี่วันนี้มาดูไอเฮียครับ เนี่ยครับเสร็จสิ้นภารกิจ นาปีแล้วครับปีนี้ กับล้างรถเกี่ยวเก็บเข้าอูแล้วครับนี่ นี่ครับประหยัดน้ำมากเลยครับนี่ <laughs> นี่ครับมาล้างชลประทานเลยครับนี่ ดูครับ นี่น้ำเยอะแยะเลยครับใครอยากได้มาเอาแบ่งเอาเด้อครับ ครับ ใช้เจ้าคูโบต้านะครับ ปั่นสูบน้ำมาฉีดรถเกี่ยวเลยครับโอ้ สุดยอดครับนี่ ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับนี่ นี่ครับ ไม่ต้องอยู่สูบอยู่ที่บ้านน้ำบาดาลอยู่บ้านครับเปลืองน้ำครับนี่ นี่ครับ ทีมงานทีมงานไหน โหดจัดบ้างครับนี่นี่ นี่ลงทุนโหดจัดมากเลยครับนี่สูบน้ำจากชลประทานล้างรถเกี่ยวเลยครับนี่ โอ้ สะอาดเอี่ยมอ่อง เป็นไงครับนี่ ล้างรถเกี่ยวกับเจ้าไทยเจริญการช่างครับนี่ อาจารย์ตุ๊กยังเห็นเลยครับนี่อาจารย์ตุ๊กยานาซิ่ง ครับ กับทีมงานบ้านๆครับบรรยากาศบ้านๆครับ เยอะเสือมันดีหมด เสือมาเสือเสือ เสือมานี่มา ครับ ชมบรรยากาศนี่ชลประทานบ้านสูงเนินครับ ตอนนี้น้ำเต็มน้ำล้นแล้วครับ นี่ น้ำที่ล้างจากรถเกี่ยวก็ไหลลงชลประทานคืนนะครับนี่ หมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละครับ ครับ ชมบรรยากาศชลประทานครับ น้ำเต็มอ่างก็ล้นออกตรงท่อใหญ่จากนั้นครับ ระบายสู่คลองไปทาง ลำชีต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็จะย้ายไปฉีดโอ้ น้ำแรงน้ำแรง อีกฝั่งหนึ่งแล้วครับนี่ ครับ แล้วฝั่งตรงที่มีดินทรายก็ล้างง่ายครับ เจอตรงไหนดินเหนียวมันเกาะในใบแท็กในล้อนี่ ฉีดกว่าจะออกก็เหนียวหน่อยครับ ตามชื่อเลยครับดินเหนียวมันก็ต้องเหนียวเลยครับ ครับชมบรรยากาศล้างรถครับนี่ โอ้ ถ้าแซะอยู่บ้านก็คงนานครับเนี่ย ได้น้ำเยอะฉีดแป๊บเดียวครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆครับ โอ้ออกดีเว้ย ดี ครับสายพับ มาดูกันล่างครับ ล้อนำ โอ้ อันนี้กำลังจะเป็นรถใหม่นะครับเนี่ย หลังจากที่บุกน้ำลุยโคลน มาฤดูกาลหนึ่งครับ สองฤดูเก็บเกี่ยวปีหกสาม แต่รถก็จะเป็นคันสวยๆนะครับ หลังจากที่ล้าง ออกสะอาดนะ ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เซราะกราวบ่าวไทบ้านครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคนที่ใจมันรัก รถเกี่ยวรถหกล้อรถ บรรทุกหนักครับ ครับ แล้วก็ ทีมงานสายบูอยู่แล้วครับนี่ครับ ถ่ายเกี่ยวกับรถนั่นนะครับ ดัมซิ่ง โอ้ สะอาดเอ็มออง ครับ บายบายครับกับไทยเจริญการช่างครับปีหกสามนี่ เสร็จสิ้นภารกิจ ครับ ใช้เจ้าคูโบต้ามาสูบน้ำหน่อยครับเนี่ย โอ้ สูบน้ำล้างรถเลยครับนี่ สะอาดเอี่ยมอ่องแรงดันเยอะครับคันนี้ ครับ บรรยากาศบ้านๆครับขอบคุณมากครับ สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวปีหกสามนะครับนี่ มาล้างรถล้างรถครับนี่เก็บเข้าอู กับเจ้าไทยเจริญการช่างครับ ครับมาดูรอบๆคันครับนี่ เก่าแต่เก่าครับคันนี้ ทีมงานช่างล้างรถมืออาชีพ ล้างล้อลูกชายอาจารย์ตุ๊บพญานาคซิ่งกำลังจะมาครับนี่ ไอเฮียล้างเองนะครับวันนี้ เฮียลงมือเองนะครับ กับ บรรยากาศริมชนครับ โอ้สะอาดแล้ว ครับ